สวัสดีค่ะสาวเลยในต่างแดนอังกฤษหรือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะ ตอนนี้วันเสาร์นะคะ จะหาโมงแลงแล้วแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวนะคะ วันนี้ทำอะไรกิน วันนี้จะทำผัดไทยนะคะ ผัดไทยกุ้งสด อ่า เมื่อคืนแม่บ้านเฮ็ดงานนะคะเลยหน้าตาอาจจะอิดโรยจักหน่อย แต่ว่า เอ่อ อยากกินผัดไทย เดี๋ยวมาดูน้ำผัดไทยนะ อันนี้น้ำผัดไทยนะคะ แม่บ้านเบิ่งอยู่ในสูตรอยู่ใน YouTube นะคะ <laughs> YouTube ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ สูตรผัดไทย สูตรน้ำผัดไทย แม่บ้านบ่มีน้ำบะขามเปียกนะคะ แต่ว่าใส่น้ำส้มสายชูก็โอเคอยู่นะ แล้วเราก็ทำการลวกเส้นนะคะ ลวกเส้นเรียบร้อยแล้วนี่ก็กุ้งนะคะ กุ้งของแม่บ้านกับโปเชิงกุ้งสดกุ้งเรียบเอ่อกุ้งสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการผัดนะคะ ใส่ไข่ด้วย มาเบิงผัดไทยแม่บ้านนะคะ ผัดไปแล้วสามจานนะ อันนี้จานของแม่บ้าน ไม่ต้องไปดูนะอันดำๆนะฟ้าฝาชีนะ ใส่น้ำมันพืชเอ้ยใส่น้ำมัน olive oil จักหน่อยนะคะ เราก็จะทำการ ผัดไข่มันสุกก่อนนะคะ เส้นหมี่เรานะคะ เส้นผัดเส้นผัดไทยเรา ผัดไทยกุ้งโฉบนะคะ อันนี้น้ำผัดไทยแม่บ้านนะคะ ใส่เยอะไปอ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้น้ำสุดท้ายของแม่บ้านนะคะ แหม เยอะไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่บ้านก็เฮ็ดให้น้ำมันสิข้นๆนะคะ เคยซื้ออันเป็นน้ำซอสที่เขาผัดมาแล้ว โซฟี่กินแล้วว่าเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งต่อนะคะ Why? Nearly finished. I not give a lot to you.
Uh, You're still, are you recording?
Yep.
What is that?
Peanut.
I'm allergic to peanut.
Oh,
Me.
who allergic to peanut? It's chili.
What?
I put chili on for myself. Eat it all.
Yeah.
ทาดาผัดไทยกุ้งสดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้แม่บ้านก็กินผัดไทยที่เฮ็ดเรียบร้อยเบิดเรียบร้อยแล้ว กินอิ่มแล้ว จักแซ่บบ่แซ่บพ่อบ้านเรากินบ่เบิด <laughs> เราห่อไว้ในตู้เย็น <laughs> อันเขาถามว่าเอามันบ่แซ่บติ It's alright ว่าซั่น It's alright ว่าซั่นอื้อหือเฮ้ย <laughs> แม่บ้านก็เฮ็ดตามสูตรใน YouTube เนาะ เออบ่เป็นหยังแก้ตัวใหม่มื้อหลังเฮ็ดใหม่ <laughs> ลูกกินเบิดอยู่แม่บ้านให้บ่หลายเพราะแม่บ้านแม่บ้านก็กินบ่เบิดดอกแม่บ้านกินออกกินได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> เอามื้อมื้ออื่นค่อยกินใหม่นะคะกับเอ่อนี่ล่ะค่ะฝีมือสาวร้อยเอ็ด <laughs> มื้อแซ่บมื้อบ่แซ่บก็แล้วแต่นะคะก็บ่ได้เฮ็ดคนเฮ็ดกับข้าวเก่งคือว่าล่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็บ่ได้ไปไสนะคะก็อยู่บ้านแม่บ้านบ่ได้ไปผับสามอาทิตย์แล้วนะคะเอ่อช่วงนี้ก็วิกฤตการณ์โควิดอยู่อังกฤษก็กำลังเข้มข้นว่าซั่นเนาะคนก็ยอดติดก็หลายบางเมืองที่อยู่ทางเหนือทางหยังเขาก็ปิดเมืองปิดนั่นปิดนี่แล้วก็ในระดับสองระดับสามเกิดขึ้นในลอนดอนก็ระดับสามแล้วอยู่หยังลิเวอร์พูลอยู่แมนเชสเตอร์ก็ระดับสามจังซี้นะคือว่า very high สิติดเขาก็ห้ามมีกฎมีนั่นมีนี่ขึ้น แต่เมืองที่แม่บ้านอยู่ก็ทันได้ถึงระดับนั้นนะคะก็ก็ก็ยังอันนี้อยู่แต่ว่าก็ก็มีกฎอยู่จังซี้นะ เอ่อ <coughs> ผับที่แม่บ้านเออเว้าก่อนผับที่แม่บ้านเคยเว้าสู่ฟังเคยไลฟ์สดจังซั่นจังซี่ให้เบิ่งนะที่ว่าอยู่ควีนอาม ตอนนี้เขาปิดนะคะ เพราะว่าคนติดโควิด เพราะว่าเขามี community อยู่ใน Facebook แล้วเจ้าของผับก็สิมาบอกว่า อ่ามีคนติดโควิด positive เอ่อ test positive ประมาณ a few people คือประมาณ สองสาม คนจังซี่ล่ะ เขาก็เลยดีไซน์ตรงปิดผับ deep clean ว่าซั่นโอ้ย ไก่เขามาไก่เขามา แม่บ้านแล้วก็เมื่อย <coughs> แม่บ้านก็ บ่ได้ไปไสนะคะ คือว่าแม่บ้านบอกสู่ฟังล่ะ ไปทำงานกลับมาไปซื้อกับข้าวไปส่งลูกไปโรงเรียนเท่านั้น อันสิซื้อของก็จำเป็นค่อยไปซื้อค่อยสิออกไป เพราะว่าก็บ่ได้ไปนั่นไปนี่ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็วิกฤตหลายล่ะ คนอังกฤษส่วนมากเขาก็บ่มีบางคนเขาก็บ่ใส่หน้ากากนะคะ เขาก็บ่พวกต่อต้านก็มีว่า จำกัดเสรีภาพคือพวกเด็กน้อยนักเรียนอันพวกกำลังเข้ามหาวิทยาลัยล่ะ ออกข่าวโทรทัศน์บ่อายที่เว้าว่ามื้อนี้นี่นะ ฉันน่ะ ไปมีกับคนไปพ้อคนหลายๆฉันบ่ได้ใส่หน้ากากเลยจังซี้นะ ถึงเธอบ่ย้านติด เธอก็สิอาจสิเป็นพาหะนำโรคไปติดผู้อื่นได้ Shame on you สำหรับแม่บ้านฟังข่าวแม่บ้านยังสิว่าเธอบ่ละบ่ละอายใจที่เว้าออกมาจังซี้จังซี้ มีออกข่าวพร้อมในโทรทัศน์ งานแต่งงาน มีแขกเชิญแขกไปประมาณห้าสิบคนว่าซั่นห้าสิบจั่งใดเขาออกข่าวเขาออกกฎเฟ่งๆเขาบอกว่างานแต่งบ่ให้เกินสิบห้างานศพบ่ให้เกินสามสิบก็ยังบ่รู้แต่ว่าเจ้าของโรงแรมก็โดนปรับประมาณหมื่นปอนด์นะคะก็เป็นเงินหลายบาทอยู่ และที่สำคัญอยู่นี่นักเรียนนักเรียนพวกนักเรียนประถมนักเรียนมัธยมสิเขาบ่ใส่หน้ากากกันนะคะ เขาบ่ใส่หน้ากาก สิใส่นี่เขาใส่เข้าไปในร้านซื้อของเพราะแต่ว่า เอ่อ ได้ไปโรงเรียนไปหยังแม่บ้านไปส่งลูกเขาก็บ่ใส่กัน เขาก็บอกว่าเด็กน้อยอายุยังน้อย อายุสิบปีขึ้นน่ะเขาค่อยใส่หน้ากากคันเข้าร้านขายของคันอายุต่ำกว่านั้นบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเขาว่า อ่าร่างกายเด็กน้อยภูมิคุ้มกันยังมีบ่แบบบ่คือผู้เฒ่าสิว่าต้องติดง่ายๆว่าซั่นโอ๊ย มันก็บ่รู้ว่ามันก็คือว่าล่ะ เขาบอกเฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดตามแหละ เพราะว่า มันยังควบคุมทันได้ได้นะคะ ควบคุมบ่ได้อยู่อังกฤษนี่ เอ่อ population อยู่นี่ก็ผู้เฒ่าหลายพร้อมล่ะ คนแต่ส่วนมากคนสิตายหลายก็เป็นผู้เฒ่า คือจั่งมื้อคืนที่แม่บ้านเฮ็ดงานนะคะ วอร์ดของแม่บ้าน วอร์ด B ที่แม่บ้านรับผิดชอบมื้อคืนนี่ แปดสิบขึ้นเบิด แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด สูงสุดที่แม่บ้านเบิ่งมื้อคืนเลาอายุร้อยหนึ่งนะคะ เราก็ยังโลโตยังหยับนั่นหยับนี่ให้แม่บ้านได้เซยตุ้ยแต่ว่าเราก็ป่วยจั่งซี้นะ แม่บ้านก็โอ้ย ถามว่าเครียดบ่มันก็ มันก็รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งอยู่ค่ะมันมันบ่ได้ไปไสมันบ่ได้ออกไปเที่ยวไกลๆมันแทนที่ มันสิได้ไปนั่นไปนี่มันบ่ได้ไปแต่ว่าเราก็ต้องทำใจล่ะเพราะว่าวิกฤตวิกฤตการณ์มันก็บ่เป็นตานี้ <coughs> แฮ่งเห็นข่าวอยู่เมืองไทยพร้อมแม่บ้านแฮ่งโอ้ยแฮ่งเมื่อยนำ บ่เว้าแม่บ้านบ่อยากเว้า เฮ้ยแต่ว่ามันก็ เนาะเจ้าของเคยมาแต่ไสมันก็รากเหง้าเจ้าของก็อยู่หั้นคือเก่าแม่บ้านก็รู้เจ้าของอยู่ แต่แม่บ้านก็เบิ่งข่าวก็แฮ่งเมื่อยนำ อืม คันถามว่าบ่ได้กลับเมืองไทยบ่มีเพื่อนถามเนาะโอ้ยคือสิบ่ได้กลับดอกคันยังได้ไปกักตัวสิบสี่มื้ออยู่จั่งซี้นะ เพราะว่า มันกัก <laughs> กักตัวสิบสี่มื้อกักก็กักอยู่โรงแรมเสียค่าโรงแรมสิบสี่คืน มันก็จักสิคืนส่ำใดอันสิบสี่คืนเนาะค่าอยู่ค่ากินอีกมันก็เป็นเงินหลายเนาะกับเมียฝรั่งป่อนๆเนาะ <laughs> คำว่าจำเป็นอีหลีมันก็บ่ได้กลับดอกค่ะก็อยู่ไปซะก่อนก็ส่งข้อความหากันโทรหาแม่อยู่ดีมีแรงก็โอเคแล้ว ถามคิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดค่ะคิดฮอดพ่อกับแม่คิดฮอดจนฝันลางเทื่อแม่บ้านก็ฝันฝันเห็นเลาจั่งซี้นะ ฝันได้ไปหาฝันได้กลับไปจั่งซี้นะ มันหลายมันสิสี่ปีแล้วนะคะบ่ได้กลับไปเมืองไทยมันก็คิดฮอดบ้านเป็นธรรมดาแหละอืม โอ้ยมาเว้ามาจ่มสู่ฟังนะคะ เอ้ยชีวิตต้องสู้เอาขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณสำหรับคำคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแม่บ้านนะคะแม่บ้านก็สู้ๆเนี่ยล่ะทุกคนก็สู้นำกันเนาะสู้ไปนำกัน กับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังกลับมาคือว่าแม่บ้านก็มื้อคืนเฮ็ดงานแม่บ้านก็นอนนอน อ่า บ่ได้บ่ได้ไปเบิ่งลูกเตะฟุตบอลเพราะแม่บ้านเมื่อยแล้วก็ นี่เขาแลงมาก็เลยตอนแรกว่าสิเฮ็ดหยังกิน เห็นเขาเฮ็ดผัดไทยว่าโซฟีอยากกินหลายมื้อแล้วแม่บ้านเลยเฮ็ด <laughs> บ่เป็นซะ ไม่เป็นซะซ่านเลยอ่ะแต่ก็แซ่บอยู่เด้มันก็แซ่บอยู่เด้แต่พ่อบ้านเราบ่เรากินบ่เบิด <laughs> บ่เป็นหยังนะกินแตะกุ้งก็ได้ดอกบ่กินอันนี้ก็ได้ดอกเอา พอๆกันใหม่นะคะขอบคุณหลายๆมื้ออื่นแม่บ้านก็สิเฮ็ดแนวอื่น <laughs> สิเฮ็ดหยังกิน <laughs> แล้วพ้อกันใหม่นะคะค่อยมาเบิ่งว่าแม่บ้านได้เฮ็ดหยังกิน มาคุยกันเล่นนะคะเพราะเป็นการผ่อนคลายของแม่บ้านอีกอย่างหนึ่งคือกันได้มาระบายไม่นั่นไม่นี่เพราะว่าเราก็บ่ได้พ้อไผแหม <laughs> ชีวิต ขอมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ